ไหนครับหมู่บ้าน
ต้องเดินเท้าอีก4 กิโลครับหมอ
ฮะ4 กิโล เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไม่ไกลแล้วหมอ ไหวไหมหมอ เหนื่อยไหมหมอ ทางที่เรามาวันนี้ดีขึ้นแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย ทางแย่กว่านี้เยอะเลย แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่ง เคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
ใครครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีครับลุง
หมอมาแล้ว
มีคำถามมากมายเกิดขึ้นกับผม ว่าเมื่อก่อน พระองค์ท่านเสด็จผ่านทางทุรกันดารนี้ได้ยังไง พระองค์ท่านทรงเหนื่อยขนาดไหน พระองค์ท่านจะทรงเหนื่อยไปทำไม แล้วผมก็ได้คำตอบ